สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงอาหารที่เร่งทำให้ไขมันพอกตับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งใครๆก็ไม่อยากเป็น เพราะเป็นแล้วช่วงแรกๆไม่มีอาการด้วยซ้ำนะครับ ว่าตัวเองกำลังเป็นไขมันพอกตับอยู่นะฮะจนกระทั่งอาการรุนแรงมากแล้ว ถึงจะแสดงอาการนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าไขมันพอกตับจะมีความเสี่ยงอะไรได้บ้างนะครับ เพราะตับเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเลยทีเดียว ถ้าตับเรามีปัญหาเนี่ยนะครับ ร่างกายโดยภาพรวมเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอน อาหารกลุ่มแรกนะครับก็เป็นที่นิยมกันโดยทั่วไปเลยนะฮะก็เป็นนมสด เนยสด แล้วก็กะทิเห็นไหมครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เป็นอาหารที่ต้องบอกว่ายอดนิยมมากๆนะฮะทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็กินกันเป็นประจำ อาหารกลุ่มที่2เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องในสัตว์แล้วก็หนังสัตว์ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ อาหารรายการที่3เนี่ยนะครับก็คือของทอดทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงของทอดได้ก็จะลดเปอร์เซ็นต์การเกิดไขมันพอกตับได้มากขึ้น และอาหารรายการที่4เนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมอีกเช่นเดียวกัน ใครที่ชอบอาหารฝรั่ง ใครที่ชอบเบเกอรี่ก็จะชอบมากก็คือชีสและก็ไข่แดง ซึ่งก็เป็นตัวเร่งนะครับทำให้ไขมันพอกตับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อาหารรายการที่5เนี่ยนะครับก็เป็นข้าวขาว ขนมปังขาว และก็เบเกอรี่ต่างๆนะครับก็เป็นต้นเหตุอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้ง่ายขึ้น อาหารรายการที่6เนี่ยนะครับเป็นเครื่องดื่มประเภทต่างๆนะครับเช่นชานมไข่มุกต้องระมัดระวังนะครับทานได้แต่อย่าทานเป็นประจำและมีน้ำอัดลมนะฮะและใครที่ชอบเป็นสายคาเฟ่ต่างๆ ชอบไปกินเครื่องดื่มต่างๆ ในคาเฟ่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะในคาเฟ่ส่วนใหญ่จะใช้ฟรุกโตส corn syrup ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อทำให้เกิดไขมันพอกตับได้ง่ายขึ้น อาหารรายการที่7นะครับก็คือกลุ่มเครื่องดื่มนะฮะประเภทแอลกอฮอล์ใครที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะแอลกอฮอล์ก็คือตัวเร่งที่ทำให้ไขมันพอกตับได้มากขึ้น และอาหารรายการสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็นไขมันจากสัตว์ก็ต้องระมัดระวังนะครับใครชอบกินมันหมูนะฮะใครชอบกินมันต่างๆนะครับไม่ว่าจากเนื้อวัวหรืออะไรต่างๆก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะครับรวมทั้งน้ำมันปาล์มด้วยนะครับซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นคือรายการอาหารนะครับที่ใครที่กลัวที่ตัวเองว่าจะเป็นไขมันพอกตับนะครับก็ต้องพยายามดูนะฮะกินได้แต่อย่ากินบ่อยจนเกินไป ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตับของตัวเองด้วยนะครับและใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกินต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @fit 9และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ